จริงๆการที่อาซึมะตายนั้นเป็นสิ่งที่อาซึมะคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่า อาจารย์อาซึมะต้องการที่จะไปหาโคคาเงะรุ่นที่สามซารุโทบิบนสวรรค์ เอ้ย ดังนั้นฮิดันก็เลย บอกความลับของแสงอุสาตั้งแต่วันแรกที่เจอกับ เอ่อ อาจารย์อาซึมะ ซึ่งอาซึมะก็รู้ความลับของเพนทั้งหมดตั้งแต่วันที่ได้ต่อสู้กับฮิดัน เพราะแล้วก็ฮิดันเป็นคนที่อาซึมะต้องการจะถามเพิ่ม ต้องการจะรู้ว่าทำไมฮิดันถึง ตัดสินใจมาอยู่ในองค์กรแสงอุสา จึงขึ้นไปคุยกันบนสวรรค์ และฮิดันก็บอกความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่นางาโตะสร้างเพนขึ้นมานั้น ก็เพื่อที่จะ ส่งครูจิริยะไปบนไปบนสวรรค์ เพราะว่าต้องการให้จิระยะเนี่ยโดนฆ่าแล้วก็ไปสวรรค์ก่อน เพราะถ้าอยู่ต่อไปจิระยะอาจจะฆ่า นางาโตะก็ได้ นางาโตะจึงเป็นลูกศิษย์ที่ดีของจิระยะ และก็การที่ ซารุโทบินั้นอยากเจอพ่อรุ่นที่สามมากที่สุดก็เลยขึ้นไปสวรรค์แล้วไปเจอพ่อของเขาเพราะเขารู้เลยว่าพ่อของเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตต่างหาก เขาจึงพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ เพื่อได้พบพ่อของเขาอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ชิกามารุซาบซึ้งมากที่สุดในวันที่ซารุโทบิเสียชีวิตเสียไป ซารุโทบินะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไร เขารู้อยู่แล้วว่ามันมีจริง และเขาพร้อมที่จะ ไปพบกับสิ่งที่ เขาพบก่อน และจากนั้นเขาบอกว่าฝากชิคามารุจัดการฮิดันด้วย เพราะว่าฮิดันนั้นคือคนที่จะต้องไปคุย กับ อาซึมะต่อบนสวรรค์ อาซึมะมีเรื่องจะถามฮิดันเยอะแยะ เพราะ อาซึมะสงสัยว่าฮิดันทำไมถึง รู้ว่า สิบสององครักษ์นั้น ไม่ได้ตกนรก นั่นคือสิ่งที่อาซึมะต้องการ